สวัสดีครับ แฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่รองคู่เอกกับมวยคู่เอกของศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งคู่รองคู่เอกนั้นเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน วันนี้จะพบกับเจ้าสายันเล็กสอสละชีพที่หนัก 110 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม พบกับทางด้านชูทรัพย์สอสละชีพนะครับที่หนัก 117 ปอนด์ คู่รองคู่เอกนั้นนะครับเป็นเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับที่หนัก 110 ปอนด์ เพชรบ้านไร่นี่เป็นนักมวยจากจังหวัดพัทลุงนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ เป็นมวยขวาครับอาวุธหลากหลายครับชกยากครับเดินจับเดินแทงเดินปั้มเดินตีนะครับซ้อมอยู่กับเสียหนึ่งสิงห์มาวิน สามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ แล้วก็มาชนะนอกยกที่4คมไผ่สจุลเสน ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้ารักเอราวันนะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียหนึ่งสิงห์มาวิน วันนี้คู่ชกคือเจ้าสายันเล็กสสละชีพหรือสายันเล็กสายันยิมนะครับตัวเดียวกัน เป็นมวยจากจังหวัดหนองคายนะครับ ซ้อมอยู่กับ ทีมงานสสละชีพลพบุรีนะครับอยู่กับท่านประธานวอ สามฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม แล้วก็มาชนะคะแนนฟ้าลั่นพอเพชรไข่แก้ว ไฟสุดท้ายนี่แพ้นอกยกที่3ครับแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับสายันเล็กนี่เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมเตะขารุนแรง ปั้มตีมีลูกกระตุกมีลูกเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าหยุดไปนานครับช่วงโควิดยังไม่ได้กลับมาหายใจ วันนี้เจอกับนักชกรุ่นน้องที่รูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับแล้วก็ฟอร์มสดเหลือหลาย ร่างกายยังไม่ได้กลับมาเคลื่อนไหวนี่ดูว่าจะมีปัญหาหรือไม่ครับกับการกลับมาครั้งนี้ น่าจะซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับสำหรับสายันเล็กสายันยิม หรือเจ้าสายันเล็กสอสลาชีพ ส่วนตัวผมนี่ชอบไปที่ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับทีมงานเสียหนึ่ง ช่องเจ็ดสีหน้าเสือก็ไม่เป็นรองนะครับ ไม่กลัวรุ่นพี่ครับท้ายๆ เดินปั้มเดินทีบทเบียดไป ผมว่าสายันเล็กคงต้านไม่ไหวครับท้ายๆ แต่ว่าก็ดูกันนะครับ ว่าน้อง กลัวรุ่นพี่หรือไม่ครับใจพี่ข่มใจน้องไหม ถ้าไม่กลัวก็น่ารองครับต้นๆเนี่ย สายันเล็กเขากว่าวุธหนักแรงกว่าเนี่ยน่าจะราคาไหลนะครับเป็นต่อแล้วนะราคาน่าจะไหล ถ้าไหลเนี่ยช้อนรองไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับ ให้ท้ายเดินปั้มเดินทีได้ลุ้นครับ ยก4ยก5เนี่ยผมว่ามีโอกาสแซงผ่านได้นะครับถ้าไม่โดนนับโดนน็อกไม่พลาดหมัดศอกร่วงหล่น รุ่นท้ายๆน่าจะผ่านได้ครับผมชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน รองแล้วมีโอกาสออกตัวครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับเป็นเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มกับชูทรัพย์ ส.สละชีพครับที่หนัก117 ปอนด์ เพชรมงคลนี่เป็นมวยในเครือของผู้จัดนะครับจากลำพูน มีเสยเอกปัตตานีนี่เป็นผู้ให้การสนับสนุนอยู่ ฟอร์มหลังก็มีแพ้ คะแนนเจ้าเพชรอำนาจสวรรค์สร้างมัญจานะครับหรือเจ้าเพชรเมืองสวงครับวันนั้นพลิกล็อก แล้วก็มาชนะคะแนนโจโจ้แปะมินบุรีครับ ไฟสุดท้ายก็มาแพ้น็อกให้กับเจ้า ประตักสยามสินบีมวยไทยนะครับหรือเจ้า เพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมครับวันนั้นเจอ หมัดเจอศอก เจอบวกนะครับเจอบวกหลับนะครับวันนั้น เป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งนะครับมวยตัวนี้อาวุธหนักแรงทุกลูกจิตใจสู้ดีครับ แล้วก็อยู่ในทีมงานผู้จัด ต่อย117อยู่เป็นประจำนะครับ สำหรับคู่ชกนั้นเจ้าชูทรัพย์ต่ออิทธิพรนะครับหรือเจ้าชูทรัพย์ส.สละชีพ เป็นคู่แฝดของเจ้าตวงทรัพย์ส.สละชีพนะครับเมื่อคืนนี้เจ้าตวงทรัพย์ก็ แพ้น็อกให้กับเจ้าเสือใหญ่นะครับโดนอัดถ้าโดนน็อกเลยเมื่อคืนคู่แฝดนะครับ เจ้าชูทรัพย์เนี่ยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับปั้มดีรุนแรง เป็นมวยที่มีน้ำอดน้ำทนดีนะครับลูกหักลำหนักลำโค่นเนี่ย ใช้ได้นะครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่4ให้กับเจ้าวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยนะครับ แล้วก็มาแพ้น็อกยกที่4เจ้าซีอุยสิงห์มาวินนะครับ ต่อยกับซีอุยมาประมาณ4ครั้งนะครับวันนั้นขึ้นไปก็ ตัวเล็กกว่านะครับตัวเล็กกว่า แต่ว่าโดนเจ้าซีอุยเตะล่อเป้าครับกรรมการจับแพ้น็อกยกที่4ที่ลุมพินี ไฟสุดท้ายก็มาแจ้งเกิดนะครับชนะคะแนนโจโจ้แปะมินบุรีครับวันนั้น วันที่4 กุมภาพันธ์ 63นะครับ มวยตัวนี้ปกติต่อยที่น้ำหนัก115นะครับเจ้าชูทรัพย์ วันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา117นะครับเจอกับเพชรมงคล สวนกีฬาห้วยต้มนะครับอาวุธมวยคู่นี้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง อาวุธรุนแรงหนักแรงคล้ายๆกันครับเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกัน แต่ว่าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มได้มาหายใจไว้แล้วนะครับแล้วก็เป็นมวยในเครือของคนจัดนะครับต้นๆผมว่าเบียดเสียดสูสีครับมวยคู่นี้ แต่ว่าท้ายๆนี่เพชรมงคลซึ่งเป็นมวยคนจัดอาวุธหนักแรง อีกทั้งยังน้ำหนักยังเป็นน้ำหนักที่ดีนะครับสำหรับเพชรมงคล117เนี่ยต่อยมาตลอดนะครับ เจ้าชูทรัพย์ส.สละชีพเนี่ยเป็นคู่แฝดจากอุดรนะครับ วันนี้ผมมองว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับเสียเปรียบน้ำหนักนะครับอีกทั้งหน้าเสือตัวเงินนี่ในนามของคนจัดเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผมชอบไปที่เพชรมงคล สวนกีฬาห้วยต้มนะครับ คู่รองนั้นผมชอบไปที่อยากให้รองไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ ถ้าไม่กลัวใจพี่นะครับท้ายๆเบียดไปได้ลุ้นนะครับมีสิทธิ์แซงผ่านนะครับเพราะว่าสายันเล็กนี่หยุดไปนาน ส่วนคู่เอกนั้นเพชรมงคลสวนกีฬาห้วยตุ้มนะครับมวยในเครือผู้จัดมีเอกพัฒนีสนับสนุน วันนี้น่าจะมาเกิดครับน้ำหนัก117เป็นน้ำหนักต่อยอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ขอพูดถึงมวยช่องเจ็ดสีที่ผ่านมานิดนึงนะครับ คู่แรกพระแสงเล็กกับสุดหล่อนะครับมวยคู่นี้เบียดสูสีนะครับออกใครก็ได้ครับหมดยก5แต่ว่าเป็นทางด้านสุดหล่อที่เป็นมวยเจ้าถิ่นนะครับเดิน ทำนะขยันออกอาวุธมีแทงแล้วคาแทงแล้วเห็นนะครับ เป็นต่อในมุมของเซียนนี่ 41-51 นะครับแต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนนให้เจ้า พระแสงเล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสวนราคาเซียนนะครับ เป็นมวยคนจัดแท้ๆครับเอามาจากที่ช่องเจ็ดสีขยันทำนะครับออกอาวุธได้ดีกว่านะครับ ราคาก็อยู่นะครับราคาก็เป็นต่อแต่กรรมการขับรวบรวมคะแนนแล้วให้แพ้ไป ก็ไม่รู้จะไปต่อยแก้มือที่ไหนนะครับไม่ต้องแก้แล้วมาแบบนี้นะครับแต่ยังไงก็ไม่ชนะหรอกครับเขาล็อกกินหมดแหละก็ไปต่อยกับหาต่อยกับตัวใหม่นะครับให้โปรโมเตอร์จัดต่อยตัวใหม่ไปเลย หาประสบการณ์หาอะไรไปข้างหน้านะครับไม่ต้องมาห่วงครับ แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะไปครับเกมกีฬานะครับ เพราะว่าผมก็งงกับการตัดสินของกรรมการช่องเจ็ดเหมือนกันนะครับ บางทีก็บอกมวยเดินได้เปรียบนะครับ เดินเดินบั้มเดินตี ได้เปรียบก็ชูมือไป บางวันมวยถอยได้เปรียบก็ไม่รู้จะยังไงครับบางวันมวยแพ้อยู่ดีๆ กลับมาถอยยกห้านะครับทั้งที่ทำอะไรไม่ได้ ราคาก็ไหลรองจากไปรอง 8-1 10-1 พอมาถอยก็ไหลรองไหลรองแล้ว 2-1 2-1 รองอย่างนี้นะครับกรรมการก็ชูมือให้มวยที่มาถอยเฉยเลยนะครับ ไม่รู้เขาจะต่อยยังไงแล้วมวยทุกวันนี้มันไม่มีมาตรฐานครับกรรมการช่องเจ็ดสีนะครับบอกตรงๆถ้าเดินก็ให้เดินนี่ครับดูอาวุธมวยครับ ถอยหรือเดินก็ได้นะครับแต่ว่าให้อาวุธมวยให้เห็นชัดเจนนะก็ให้ทำอาวุธมวยครับ ที่เขาต่อยใสสะอาดนะครับ ต่อยแบบไม่เอาเปรียบคนดูต่อยไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆบางวันให้มวยเดิน เดินแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ยังให้ชนะอีก แล้วบางวันอยู่ดีๆไม่ให้มวยถอยชนะทั้งที่ถอยแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ให้ชนะอีก คนเขาเทรนมวยเขาสอนมวยเขาจะทำยังไงครับต่อไปถ้าท่านทำแบบนี้นะครับมันต้องมีมาตรฐานบ้างอย่างเจ้าสุดหล่อมวยคู่แรกก็น่าเห็นใจนะครับ วันนี้ก็มาต่อยขยันออกอาวุธครับเสียบเน้นๆแทงเน้นๆแทงแล้วคาเสียบแล้วคานะครับ แล้วก็ขยันออกอาวุธด้วยครับ ยก4เป็นต่ออยู่ดีๆครับโดนศอกทีเดียวเลือดไหลกลับมาแดงเป็นต่อ 2-1 3-1 เฉยเลยครับ ทั้งที่อาวุธก็ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนนะครับ หมดยก4ราคาก็ไหลกลับเลยครับเพราะว่าน้ำเงินก็ได้ไม่เยอะ และเป็นมวยคนจัดเป็นมวยหน้าเสือคนจัดขยันออกอาวุธได้ลูกหนักลูกแรงลูกขยันอีก หมดยกเขาให้เป็นต่อไปตามองค์ประกอบทั้งปวงนะครับมันก็เหมาะสมที่เขาต่อ 4-1 5-1 คุณขับรวบรวมคะแนนแล้วไม่ให้น้ำเงินให้แดงชนะนะครับ แบบฝืนความรู้สึกฝืน องค์ประกอบหลายอย่างฝืนธรรมชาติไป แล้วมาอย่างคู่เอกนะครับ คู่เอกเจ้าปานเพชรนะขยันเดินตีเดินแทงนะครับ ขยันออกอาวุธ ทางด้านวันมีโชคตั้งรับเหนียวแน่นครับ ออกอาวุธสวยงาม มีลูกเหลี่ยมลูกดึง มีลูกหนักหน่วงโต้อยู่ตลอดนะครับ แพ้ชนะไม่ว่าครับมวยคู่นี้ แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ ออกใครก็ได้แดงขยันให้เครดิตแดงไป ให้เครดิตปานเพชรไปก็ดูสวยงามนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับราคานะครับ ตามสายตาเรามองดูมวยสูสีนะครับ บางคนนี่มองน้ำเงินได้เปรียบไปซ้ำไปนะครับ เพราะว่าอาวุธดีกว่าเหลี่ยมดีกว่าถอยตั้งรับสวยงามนะครับ เขามองน้ำเงินเหลื่อมกว่านิดๆแต่คนส่วนใหญ่มองว่าแดงเป็นมวยที่ขยันเดินออกอาวุธ เดินทำขยันเปิดเกมนะครับ ให้เป็นต่อ มวยอย่างนี้นะครับต่างคนต่างมองต่างมุม มันน่าจะอยู่ที่ 3-2 7-4 หรือ 2-1 นะครับ แต่ความเป็นจริงท่านรู้ไหมครับปานเพชรต่อ 4-1 5-1 5-6 รอง เหมือนเปิดแทงนะครับ เหมือนรู้ผลการแข่งขันนะครับ เขาดูตามเกมการชกมวยเนี่ยมันก็น่ารองนะครับ เขาก็เชียร์ได้เพราะว่าน้ำเงินก็ทำดีนะครับ โต้หนักๆโต้แรงๆมีลูกสวยงามมีลูกเหลี่ยม คือผลแพ้ชนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมัน เหมือนเขารู้ผลนะครับ มันก็เปิดแทง มันก็ดูไม่ดีนะครับ แต่อย่างคู่แรกเนี่ยผมว่าทางสุดหล่อเนี่ยไม่น่าถึงกับแพ้นะครับ ถ้าท่านออกเสมอก็จะเป็นสิ่งสวยงามนะครับ เป็นการ ซื้อมาตรฐานให้ตัวเองนะครับ เป็นการรักษา ความถูกต้องนะครับ แล้วก็เด็กเขาจะได้มีกำลังใจในการชกในการประกอบอาชีพนี้ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนถูกปล้นอยู่ตลอด มันก็ ท้อนะครับสำหรับเด็กๆสำหรับผู้ปกครองหรือว่าผู้สนับสนุนเขานะครับ พวกเซียนที่เล่นเขาพวกที่ติดตามเขาก็เสียเงินนะครับ เสียความรู้สึก ผมก็แนะนำมาหรือพูดกล่าวถึงท่านเพื่อจะให้ ได้คิดนะครับ หรือว่าจะได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ได้ความเป็นมาตรฐานนะครับผม อย่ามาโกรธเคืองหรืออะไรกันนะครับ แค่แนะนำแค่วิเคราะห์ไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนคลับของอาจารย์ผมจงโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ